อ่ะ
เดี๋ยวกัน บ้านแชมป์โลก
บ้านแชมป์โลก
มอสทะเล พามาบ้านแชมป์โลกวันนี้ มอสทะเล Channel พามาครับ พาทิ้งทัวร์แวนมวยไทยมา
มา
บ้านแชมป์โลก
กินลาบเป็ด
ฮะ
มากินลาบเป็ด
นั่นนะ
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด ลาบเป็ดแซ่บๆครับนะครับบ้านวีรพลครับชัยภูมิ
อ่า
ยังอีกล่ะ
บ่บอกไปเบิ่งอยู่ช่องมอทะเลโลด
โอ้เข้าไปดูแล้วครับมอสทะเล มีแต่ละมวยเต็มเลย
ลืมถามเทคนิคการต่อย
ถามได้ตอนนี้ยัง
เอาไปเสริมได้
อยู่บ้านแชมป์โลกอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวมาจะไปถามผู้เดียวอยู่พุ่น
เออก็สิไปฟังคือกันล่ะ
ไปถือกล่องให้แน่
เออ
ไปถือกล่องให้แน่
พร้อมยังล่ะ
ไป
โอเค ก็มานี่บ่
ใช่ครับพี่บุญมานี่ด้วยนะ
ฮะ
เห็นว่ามันผมเลิกไปนานแล้วเนี่ยเขายังตามมาอยู่
เออ
ไหนพี่ทิงลองนั่งเบิ่งให้หมอเบิ่งแหน่
นะครับ
ได้บ่
จ้ะ
ได้บ่
ได้
ฮะ
ถ้ามันสะท้อนแล้วปิดม่านหน่อยก็ได้นะครับ
อ่า
ได้ค่ะพี่พลอันนี้ได้อยู่พี่พลนั่งได้เลยนะคะ
อ่าได้บ่ ได้บ่
อาจจะไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่ ได้อยู่
เพราะว่าถ้าไม่มี
พวกสื่อญี่ปุ่นมากก็ออกมาถ่ายอยู่นี่ นะครับเบื้องหน้าเบื้องหลัง
ขาดอีกแล้วหมอน
หืม ตกหลุม ตกหลุมบ่
อ๋อพี่ พี่ทิง
เออ
พี่ทิงติดให้พี่พลเลยก็ได้
เสียบ
อืม
สายตาดี
มองไม่ใช่ถ้าจะเป็น
ดูแสงดิ
ครับ
อืม อืม อยู่ห่างๆได้อยู่
โอเคสวย
มาตั้งกี่ชั่วโมงจะมาถามแค่นี้ได้ไงเนาะ
คน เอ่คน
ไกลจะตายใช่ไหม
ใช่ไหม
หนูพูดไม่เก่ง
เออ
ไม่คนมวยคนกันเองอยู่แล้วคนมวย
ใช่ครับคนมวย
ครับ
มันคุยรู้เรื่องหมดอะ
ใช่
พอคุยเรื่องมวยกันแล้วมันจะสนุกคนมวย
ก็วันนั้นป๋องมานั่งสัมภาษณ์อยู่ตรงเนี้ย ตอนที่แกทำ YouTube ตอนสมัยนั้นอ่ะ
อ๋อ
ใหม่ๆอ่ะตอนนี้ยังไม่ตอนนี้นะ พอมาตอนนี้เล่นคนว่างมาไหม มวยแต่วันไหนอ๋อผมจะพามวยแต่วันนี้ที่รังสิตงั้น
นัดเจอกันที่นู่น
เดี๋ยวผมไปรับนะไปนั่งรับนั่งสัมภาษณ์ผมกัน
อ๋อ
สองคนในค่ายมวย
อ่า
ปกติวีรพลก็คุยไม่ค่อยเก่งใช่ไหม
คุยเก่งครับ
อุ้ย
คุยเก่งไหม
คุยเก่งครับ
ผมอะคุยกันเองเหมือนพี่
ไม่ถ้าคุยเรื่องมวยเนี่ยคือคนมวยคุยกัน
โอ้ยาวเลยพี่
มันจะยาวแบบมันจะลื่นอ่ะ
ใช่
มันจะลื่นไหลไปเรื่อยเออ
ถ้าคุยเรื่อ งสาวคุยไม่เก่ง
เออ
ถ้าคุยเรื่องมวยคุยเก่งเพราะ
ไม่ถ้าคนมวยนั้นจะประมาณนั้นอ่ะเออ
ไม่อัธยาศัยดีคุยรู้ดี
บางคนไม่คุยไม่อะไรแต่คุยนักมวยเก่าอย่างคุยกันมันก็จะไหลไหลไหลไปเลยมันจะไหล
ใช่ครับ
คุยกับโมคนละอย่างนะ
อ่า
คุยกับโมจะคนละอย่างกัน
พี่นันไม่
แต่บา
<laughs> เอายัง
ไป
สไม่เอานะ
แล้วยัง
บาสไม่เอานะ
อ่า
เออ
อันนั้นคนละอย่างอันนั้นเขา
<laughs>
สไตล์เขาสไตล์เขา เราไม่อะไรไม่ก้าวถึงเราไม่ก้าวถึงเราไม่ก้าวถึงเขา
พร้อมยัง
นิสัยดีนะบาสนิสัยดีครับเจอกัน
ใช่
ยกมือไหว้พี่สวัสดีเฮ้ยไม่ต้อง
แต่
สุดยอด
นิสัยดี
เจอกันข้างล่างแต่ไม่เคยเจอข้างบน ได้ยินข่าวว่าถอน <laughs> หรือไม่ต่อย
ไปต่อยมันเสียมวย
เออ
กำลังชนะมาอยู่ดีไปเจอมันเสร็จเลย
เออ
<laughs> หลงทางเลย
หลงทางเลยนะ <laughs> เออ
มันจะเสียฟอร์มเลยผมชนะ3ไฟต์รวดแล้วจับผมเจอ พิมพ์รันเล็กเสียรัน
อืม
อ่า
นะ
เออ
รองผู้เอกวันนั้นอะรายการแก้วโอฟี่เลยนะครับ
อ่า อ่า
ขึ้นมาปุ๊บผมซ้อมได้10 วันผมถอนเลย
อ่า
พอมันเจ็บนิดนึงเขาไม่เอาไว้ถอนดีกว่าเดี๋ยวไปสู้ไปสมบูรณ์ไม่สู้ได้หรอ
เออ ออกทะเลเลยนะต่อยสมรัก <laughs> เออ
เราไม่รู้ไงถ้ามาอาจจะโดนหมาผมต่อยน็อกก็ได้
เออ
เออ
ใช่ไหมครับหมัดมวยมันไม่แน่นอนหรอก
เออ ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนไม่แน่นอน
แต่ถ้า ลูกเกมแล้วอาจจะเป็นรอง
ตามรูปเกม รูปเกมอาจจะเป็นรอง
หมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้งเขาว่านะ
อาจจะเป็นรองแต่ความหนักอาจจะอยู่กับเรา
คือถ้าผมบี้ติแล้วมันเจาะยางมันอะไรมันอยู่มันโดนแล้วมันอยู่ไม่ได้มันก็เสร็จใช่ไหมครับแต่ถ้าเราไปติดชึ่งกับมันมันก็เตะเราทางเดียวเพราะมันสูงกว่าผมเกือบ10
ใช่
เซนน่ะ ตอนนั้นผมถอนเลย
พี่นันวีรพลนี่เป็นมวยหมัดหนักวะนี่พี่นัน
หนักไม่หนักต่อยแม่นครับ
ผมว่าหมัดไม่ค่อยหนักนะแต่หมัดคมนะ
ต่อยแม่นต่อยแม่นต่อยแม่น
ไม่ผมตอนต่อยผมใช้มีดโกน
หมัดคมหมัดแม่นเออ อ่าหมัดคม
มีดโกนพี่
<laughs> สันหมัดต่อยหมัดคม
มันใช้สันหมัดพี่
เออสันหมัดต่อย
ต่อย
สันหมัดครับ
หมัดต่อยหมัด
ต่อยคมต่อยหมัดคม
พี่นัน ไปยืนโอ้ยยืนหนีดีกว่า
เออไปคือนั่นไปเลย
ไม่ได้คุยเรื่องอะไรตัว
เนี่ยคุยเรื่องนี้แหละคุยกันสักหน่อย
ไอ้ดุนต่อยน้ำหนักอะไร
115ชิงแชมป์จูเนียร์แบนตัมเวทล่ำเนิน
115 เออ
ผมต่อยน็อกเลยยก5
เออ
แต่4 ยกนี่3 ยกตัว4 ยก 4ผมเริ่มไปละผมเตะขาเริ่มเจ็บ
เออ
หนีผมพูดเองเลย
แล้ว เออ แล้วที่แพ้มันปะ
ต่อยมัน117
117 แพ้
มันบอกน้ำหนักนี่น้ำหนักผมต่อยไม่ไหวของ117พอต่อ 117มันเตะรอบเป้าเลย
อ่า เออ
ไอ้ดุนใครต่อยมันยากไอ้ดุนน่ะ
จิ๊ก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 เออเร็วจิ๊ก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 เออ
เขาว่าปลาไหลใส่สเก็ตไอ้ใครนะไอ้เรื่องศิลาเก่งๆไอ้ดุนเก่งกว่าเยอะ
เลือดศิลา เออ อ่า
ค่อยดูมันขายาวไงตัวมันสั้น
อ่า
มันถีบทีถีบทีโหกระเด็น
อ่า แจ๊ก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 เออมันนั่นต่อยยากอยู่
ใช่ครับ แต่มันโดนเตะขาหรอกไฟผมน็อกอ่ะ
แล้วตอนนี้มันไปอยู่ไหนไอ้ดุลรู้ปะ
น่าจะ
เห็นมันยังอยู่บ้านนี่ครับเห็นขาย
อยู่บ้านอยู่บ้านเพราะเมื่อวานค่ายบอลไม่เปิด
อุดรบ่
น้ำพริกอะไรมันเล่นๆนึงนะครับ
อยู่อุดรมันบ่
น่าจะอยู่อุดรบางทีก็เห็นมาอยู่ขอนแก่นนะซ้อมมาซ้อม
อ๋อ
ผมก็ว่าผมก็เห็นอยู่ยังทักกันอยู่ในเฟซอยู่แล้วครับ
อืม
ใช่
เออเออเออแม่นละ
นั่นแหละ แกก็ให้น้ำมวยอ่ะ เอานี่มาให้เอาขวดเปล่ากองเกิงมาขายให้แกแกก็ให้เสื้อตัวหนึ่งเนี้ยใครก็แลกดิพี่บางคนไปเอามาจากนอกมาถึงมาแลกได้เสื้อตัวหนึ่งผมยังเคยไปแลกเลย เพราะว่าเวลาจะต่อยทีหนึ่งผมต้องไปถ่ายรูปไว้ก่อน ใส่พวงมาลัยถ่ายรูปกันแกโทรให้พลมาวันหนึ่งนะ มานอนมาค่ายเงี้ยอะไรครับครับแกให้ค่ารถค่าอะไร ลงไปผมก็ ขนพลาสติกจากที่บ้านไปถุงขนาดเนี้ยไปได้เสื้อลินลินสองตัว <laughs> ไม่ได้คุ้มกันเลย
เสื้อลิงแพงนะเสื้อลิง
ไม่แต่ทุกวัน
แพงครับแพงสมัยก่อนดังมากครับ
แต่ทุกวันไม่มีแล้วทุกวันนี้
ไม่มีครับ
หายทุกวันหายแล้ว
อันนี้ยังไม่ถึงครบรอบมันถ้าครบรอบมันอาจจะมาอีกก็ได้ใช่ไหม
<laughs>
กี่ชั่วโมงแหละไปถึงสารคามเนี่ยประมาณ
5 ชั่วโมงพี่แกก็ให้รถมาเนี่ยแกก็ให้รถมาขับ
5 ชั่วโมง อ๋อ
คันหนึ่งมา
ไปกลับขับไปกลับใช่ไหม
จักมือกลับมาเที่ยหนึงบัด
ผมมันอยู่ที่ว่าผมไปแล้วมันเบื่อเพราะว่าเบื่อก็ขอกลับพักวันหนึ่งอะไรเงี้ย
มีงานเยอะไหมอะไรต้องดูงานด้วยใช่ไหม
เออใช่ เนี่ยตอนเนี้ย
เอกมีรายการไหมอะไรประมาณนี้
นักมวยมีรายการวันที่1ที่2แล้วมวยเริ่มต่อยได้
อ่า ต้องเริ่มต้องไปแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวต้อง2 วันวันสองวันต้องไปแล้วครับ
อ่าใช่
เพราะไอ้โล่เงินต่อยคู่เอก
อ๋อใช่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 
ไอ้ฟ้าประธานแล้วก็วันที่2ไอ้เพชรจิรันรองคู่เอก
ใช่
ผมต้องไปละ
เออวัน ที่สองก็สิเริ่มจัด
ใช่เดือนหน้า
วัน
เห็นไอ้โบ๊ทเห็นมันอะไรมันออก
เดือนหน้าเดือนหน้า
ใช่
กระดานอยู่
เดือนหน้าเดือนหน้า
วันที่1ออกแล้วครับ
เดือนการรายการ
ต่อย
อ่า
เดือนหน้ากรกฎา
วันที่ 1มีโล่เงินคู่เอก
กรกฎาเดือนหน้านะ
อ่า
ฟ้าแล้วก็พวก วันที่1วันที่2ต่อย3ตัวครับผมต้องไปละวันสองวันต้องไป
อ่า ไปเที่ยวหนึ่งต้องมีสองตัวหรือสามตัวเที่ยวหนึ่ง
ใช่ครับส่วนมากมันจะคุ้ม
กรุงเทพใช่ไหมมันถึงจะคุ้มค่ารถใช่ไหมเออคุ้มค่ารถ
เพราะว่าทาง
ถ้าไปต่อยตัวเดียวมันไม่คุ้มค่ารถหรอกค่าเดินทาง
ไปอยู่สารคามดนบ่กลับเที่ยหนึง
ค่าพัก
ก็มันอยู่ที่ว่าผมไปสมมติไปเนี่ยก็ไปอยู่สักพักใหญ่สัก20
กลับมัน
วัน
อ่า
หรือว่าวันอาทิตย์อยากกลับมาก็ขี่รถกลับมาวันเสาร์
ใช่
เพราะมันขับแค่5 ชั่วโมงเองครับถ้าขับเร็วๆก็4 ชั่วโมงพอมาเรื่อยๆก็ 5 ชั่วโมงใช่ครับ
อันนี้เราเอาปลอดภัยไว้ ปลอดภัยไว้เราไม่ประมาท
ออกจากนี่แล่นไปทางใดไปทางไอ้แก้งคอนี่บ่
ไป ใช่ครับเพียงคอมันจากคีรี
ชนบท
แล้วก็
ออกชนบทออกนะ
ไปบ้านไผ่
ไปบ้านไผ่นะครับ
มันไผบลบือ
บรบือใช่ครับ
เอาคุณนั่นว่าไอ้บ้านไอ้ดาบลั่นอยู่ไสกับหมวดลั่นน่ะ
อยู่ตรงไหนบ้านอยู่ตรงไหนบ้านลาดป่ะ
ค่าย
อยู่บ้านลาด
ให้คิวเยอะเลยมอทะเล เขียนคิวไว้เป็นแถวเลยตอนนี้ไม่รู้ใครมา <laughs> คิวสกัดแน่กินรุ่นแน่
อันนั้นอยู่กรุงเทพไกล
อ่าเออ
ออกต่างจังหวัดเราต้อง
เดินสาย
เดินสาย
อ๋อได้ไหมพี่
บอยเฝ้าโต๊ะวันนี้ยากมากจังว่าตาย หาว่ากันน่ะนี่วะ
ถ่าย
แสบบ่ล่ะนี่
ถ่ายรูปในวัดนะ
ฮะ นี่แหละ
ถ่ายรูปในวัดนะ
ก็นี่แหละไพ่ให้แล้วนี่ ฮะนี่ครับ
โอเคค่ะทุกคนเรียบร้อยนี่คนเดียว
ผู้นั้น เออ
ไม่แก่ครับ พี่มาเท่าไหร่60แล้วใช่ไหมครับ
<laughs> ปีนี้ค่ะ 60
ปีนี้ นั่นน่ะ60แกยังดูไม่แก่เลย เหมือนกันเลยครับนักกีฬาจะเป็นเงี้ย
แต่ดู วีรพล 53แต่ดูวีรพลนี่แก่กว่าพี่มาศนะเนี่ย
โอ้ผมแก่กว่า
โอ้โห
พี่มาศจะไปว่า
อย่าไปเทียบกันนะ
อันนั้น ไอดอลผมไอดอลผม
อย่า
เออ
ว่าไม่ได้เลย
เออ
ว่าไม่ได้เลย
คนนั้นอะ
แก่กว่าพี่มาศ
<laughs> นี่ถ้าแกไม่สูบบุหรี่แกจะเท่อยู่นี่นะ
เนาะพี่เนาะ
เออ
นี่แกสูบเก่งอะ
สูบเก่ง
วันนั้นไปเนาะวันที่ผมไปถ่ายอะ
อ่า
ม้วนต่อม้วนเลย
ต่อมวน
ม้วนต่อม้วนเลยบอกพี่
กันเองอ่ะสนิทกันอ่ะเออ
ใช่ครับแต่คำพูดแก
มันจะ soft ไงมันจะ soft มันจะ soft
ใช่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูแกบอกเฮ้ยพล
เออ
พี่เนี่ย
เออ
มั่งกูมั่งแกบอก
เออ
แกจะพูดพี่มั่งกูมั่ง
เหมือนกันเองเหมือนกันเองเหมือนกันเอง
ใช่ครับกันเอง
น้ำเสียงมันไม่ได้เน้นคำว่ากู
กันเอง ใช่ครับใช่ครับ
มันจะประมาณนั้น
แกอย่างนี้แหละแกใครเป็นนักมวยอะไรแกเอาหมดอ่ะ
เอาหมด
แกมันสายเลือดเดียวกันครับสายเลือดเดียวกัน
ค่ะ แกบอกว่านักมวยน่ารักทุกคนแต่ก็น่ารักจริงๆนะพี่พลหนูมาเจอ
ครับ
พี่พลหนูไม่เคยเจอคนอื่นลุงลานไม่เคยเจอ
เนี่ย
แล้วมาพอตาหักทุกคนเว้า
เออ บอกคุยดีไง
ครับ
นี่ยังคิดว่าพลเนี่ยคุยไม่ค่อยเก่งนะแต่พลเนี่ยเออ
บ่ไม่อะ
พี่
โอ้
คุยเก่ง
ผมบนต่อยใครไปคุยไปยิ้มเขาทำไม
เออ เออ
ไปยิ้มไปอะไร
หน้าขึมดิ ไม่แล้วใครตั้งให้พยักหน้าขึมสื่อไหนสื่อ
นักข่าวมวยสยามมั้งพี่
แต่ก่อนมวยสยาม
ใช่มวยสยามดังเมื่อก่อน
อืม พวก
พยัคฆ์หรือพระการ
หน้าขึม
มันไม่รู้เขาเอาสองอย่างเลยพระการมั่งพยัคฆ์มั่ง
เหรอ ใช่ไหม
พยักหน้าขึม
แต่ผมชอบพยัคฆ์มากกว่านะ
เออนะ
ใช่ไหม
พระการมันน่ากลัวกว่า
พยัก อ่า
พระการน่ากว่า
ผักการมันน่ากลัว
<laughs>
พยักนั่นแหละดีแล้วค่ะพยักเท่หล่อ
ครับ มันพิเศษแกนอนไฟ
ต่อยไก่
วันนี้เสียวันนี้
เดียวครับต่อยผู้เอก
ไฟเดียว อืม
ไก่กำลังขึ้นมาผมกำลังลงมาหน่อยนึง
อ่าพออยู่สายเดียวกันมั้งตอนนั้นเออ
ใช่ครับ ไก่ก็ลูกศิษย์เฮียมอเหมือนกันเฮียมอจัดอยู่ครับ
เออเออเออไก่อยู่สายเดียวกัน
ผมต่อยนอกเลย
<laughs>
<laughs> ไก่ตอนนั้นไอ้ตัวนี้ไม่ดี
น้ำหนักเท่าไหร่เออ
ไอ้ไก่โอ้ยตอนนั้นต่อยกับผม117
เออ อืม
ตอนไอ้ไก่ตรงนี้ไม่ดีตอนนั้นนะแต่ตอนหลังมาพร้อมปล่อยเบรกขึ้นไปโอ้โห
อืม เออ
เก่งเก่งเลยไอ้ไก่อ่ะ
ต่อยพวกนพเดชพวกอะไรน้ำหนักเออตอนนั้นเออ
ใช่ครับ นพเดชนี่ต่อยผมตั้ง5 ครั้ง
เออ นพเดชก็อยู่สายเดียวกันมั้งใช่ป่ะ
สายก็
เออ
เพื่อนกันเลยกินนอนด้วยกันนะครับ
เออ เอออยู่สายเดียวกับคนโอมังเออเออั
แต่ว่าม นใหญ่ ผมต่อยกับมันไฟแรก117เสร็จผมไฟสอง118เสร็จผม
ตัวใหญ่ อืม อ่า
ไฟสาม119เสร็จผม
อ่า
ทีนี้ไฟที่สี่ ให้ต่อน้ำหนักร้อยไอ้นบ121ผม118 3 ปอนด์มันเตะผมกระจายเลย
เออ เอาแต่ก่อนพูดถึงมวยแฮมอเก่งๆเยอะนะ
เยอะครับ
รุ่นเนี้ย เออพวกไก่นพเดชอย่างเงี้ยนะ
เยอะเยอะแก ใช่ครับ
เออวีพล
ไอ้โรเบิร์ตยังเคยมาต่อยให้แกเลยแกจ้างมาต่อยใครไม่รู้วันนั้นไอ้โรเบิร์ตครับ
เออ เบิร์ดอะนะ อืม
ไอ้เบิร์ตเตะมวยค่ายแกล่อเป้าเลย
<chuckles>
มันก็ไม่เหลือครับ
เออ ความจำมันก็นั่นน่ะแต่ทีนี้ต่อยมวยแบบนานลานบางที หรืออย่างแบบพวกอายุมวยแบบเยอะๆแบบนานลานเออ
เขาว่าโดนเยอะแล้วจะต้องเป็นเยอะ
เออเออเขาเห็นความจำดีหมดอะไรอย่างเงี้ย
พี่เห็นไหม ไอ้จอยอ่ะ
เออน่ะดีหมด
ไม่จำคนเป็นอะไรคุยกับมันมาร้านผมเรื่อยครับ
เออเออ
เขียนมันเดินชนอะไรแต่ว่ามันรักษาร่างกายตอนซ้อมอ่ะ
เออ
พอซ้อมมากเจ็บน้อยใช่ไหมซ้อมน้อยเจ็บมากพี่มาเนี่ยเจ็บมาก
ถูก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  ถูก
เพราะแกไม่ค่อยซ้อมแต่แกชนะจริงแต่แกเจ็บ
เออ เออ เออ
เพราะแกไม่ค่อยซ้อมแกมีแต่ไอ้นี่
เออ เออ
แต่ไอ้จอยมันรู้ว่ามันไม่มีแรงไม่มีฝีมือมันต้องรักษาร่างกายทุกวันนี้คุยกันรู้เรื่องเจอมันก็คุยเหมือนเดิม
เออ คุย คุยดีคุยแบบจำความจำความอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับสายตาก็ยังดีทุกอย่างไม่มีอะไรครับ
จำดีหมดเออ ขนาด อย่างน้ำมิงเงี้ยเขาบอกว่าเออมิงกาเดบางทีเมาหมัดเมาอะไรแกไม่เมาแกก็ความจำแกเยี่ยมเลย
ใช่ครับ แต่อย่าให้เมาเหล้านะถ้าเมาเหล้านี่มันจะไปจะคูณสองพี่
เออ เออ เออ
ไอ้จอยเหมือนกันพี่ถ้าผมกินเหล้าแล้วผมไม่รู้เรื่อง
เออ
เออ มันทุกคนแหละ
เออถ้าเมาอะนะ
ใช่ครับแต่ผมนี่อย่างผมไม่กินเหล้า
ไม่ดื่ม
ใช่ครับ
ดี บุหรี่ก็ไม่ดูด
ใช่ครับ
โอ้แสบบ่
บ่ต้องถามผู้กินเนี่ยบ่เผ็ดบ่ต้องถามแซ่บจ้า
ผู้กินแสบบ่ ฮะ
ลาบเป็ดสุดยอดเลยแต่ว่ามันมักตำบักหุ่ง
ฮะ
ตำปูปลาร้ากับทอดปลาสมุนไพรอร่อยมาก
คน คนบุรีรัมย์มักตำบักหุ่ง
แฟนเขาจะตำแบบกลางๆอะครับ
ฮะ
ค่ะ
เพราะไปอยู่กรุงเทพกัน
ทานได้ทุกคน
ตั้งแต่ไป ตั้งแต่เมื่อ20อะครับไปอยู่20 ปี
อยู่กรุงเทพ20 ปี
ใช่ครับไปซ้อมมวยต่อยมวยที่นั่น20 ปีตรงนนทบุรีครับค่ายนครหลวงอะ
ค่ะ ค่ะ
โรงหนังอะนะ
ใช่ครับ
เออโรงหนัง
นครหลวงโปรโมชั่นอ่ะ
จักเบิด
20 ปีอยู่นั่นแฟนก็ กินกินมันก็เลย
ชอบติดรสไหนก็เอามาเลย
ใช่ แล้วแม่เขา เมื่อก่อนบ้านเขาเป็นร้านขายอาหารอยู่แล้วครับ
อ๋อขายอาหารมาก่อน
ขาย พี่เขาก็ทำเป็นหมดเลยตอนเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำเองทุกอย่างพี่พลกับพี่แฟนพี่พลชื่อพี่อะไรนะคะ
เป้าครับ
พี่เป้า
อ่า
พี่พลกับพี่เป้าทำอาหารเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็น้องอีกคนหนึ่งช่วยกัน
เป็นเชฟนะคะ เป็นเชฟนะคะ
เฮ็ดเอง
ผู้ใดอยากซิมฝีมือเฮ็ดอาหารก็มาเด้อผู้ใดอยากซิมฝีมือมัดก็
เว้าภาษาอีสานได้ปะ
ไปไผไปมัน
พูดไม่ได้แต่ฟังได้ครับ
อ่า
ผม
ไปอยู่สารคามมันมีแต่มวยอีสานเนี่ยนะ
โอ้ทั้งนั้นเลยครับ <laughs> ไม่เขา
<laughs>
ก็ไม่คุย
เออ
ภาษาอีสานนะเขาคุยกลางๆเหมือนกันหมดครับ
เออ เออ
แต่ผมก็อยู่กับคนอีสานตลอดเหมือนกัน
เออ
ผมคุยไม่ได้แต่ฟังได้หมด รู้หมดเลยครับ
ฟังรู้ แต่พี่มาศแกพูดเก่งแล้วนะ
เอ้ย
เอ
<laughs>
อแกเว้าเก่งแล้วพี่มาศเว้าภาษากันเก่งแล้ว
นะ
เออ
คนยืนคุยเนาะ
พี่มาศเหลือแต่ภาษาเขมรอ่ะ เออบุรีรัมย์
<laughs>
มีป่ะ
บุรีรัมย์เดี๋ยวไปฝึกเอา
มีป่ะ อ่า บ่บุรีรัมย์มีป่ะภาษาเขมร มันต้องฟังสุรินทร์บ่แม่นบ่
มีแต่ภาษาบุรีรัมย์เลย สุรินทร์เบุรีรัมย์กับไทยโคราชนี่ล่ะเว้า
เออสุรินทร์
บุรีรัมย์ก็มีนะ
ลาว นี่นะคะ
ไอ้
เขตติดต่อ
รู้จักไอ้นักมวยเจ้าสิงห์ทองมา
อ่า
เจ้าสิงห์ทองเฉลิมศรีนครหลวงอ่ะค่ายเดียวกันอะอันนั้นบุรีรัมย์ครับ
อ่าอ่าอ่า มันเป็นบางอำเภอ
ภาษาเขมรเลย
บางอำเภอเขาก็เว้าเขมรกัน
พูดเขมรเลยครับบุรีรัมย์
เออ เขตติดต่อทางไอ้ทางสุรินทร์เขาสิเว้าเขมรกัน
เครื่องทางสุรินทร์ไปเว้าเขมรจั่งซี้ติ
เออ เออคันทางปะไทยทางนี้เว้าเนี่ย
เออไทยโคราช
เออทางปะไทยทางไอ้บ้านไม้ชัยพจน์เนี่ย
ค่ะ
บ้านสำราญศักดิ์เนี่ย <laughs> บ้านมอสทะเลชาแนลเนี่ย
นาราไหนอยู่ไหนครับตอนนี้เห็นแกอยู่ในเฟซในอะไรอ่ะ
ฮะ โอ้ยอยู
แกทำมวยอยู่ใช่ไหมครับ
่ ไอ้นารามอยู่วังหิน ตอนนี้อยู่วังหินวัง
ตอนนี้อยู่แกทำค่ายมวยช่วยเขาอยู่ครับ
แบบ
เห็นลงอยู่ว่าทำช่วยมวยทำมวย
มีช่วงหนึ่งแกไปทำอยู่สีโอปอ
อ๋อสีโอปอ
ไปช่วยเขาที่สีโอปอแต่ตอนนี้บ่ได้ไปแล้วก็อยู่ที่บ้านแล้ว
อ๋อครับ มวยค่ายสีโอปอก็ต่อยค่ายผมอยู่
เออสีโอปอ
ค่ายดาบรันอยู่ครับ